เปิดตัวด้วยนะ ครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Turok นะครับผม ก็เกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเก่ามากๆเลยนะ แล้วก็เป็นเกมที่หาเล่นได้ยากมากด้วย ก็เรียกได้ว่ามันเป็นเกมนอกกระแสกันเลยดีกว่าครับผม ก็มีน้อยคนนะที่จะรู้จักเกมนี้ หรือบางคนก็อาจจะไม่เคยเล่นด้วยซ้ำไป แต่ว่าเรื่องกราฟิกเรื่องการนำเสนอเรื่องของเกี่ยวกับแนวความคิดในการสร้างเกมนะผมยกให้เขาเลยนะสำหรับเกมนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะฮะที่ผมรู้สึกประทับใจมากเลยในตอนนั้น แล้วก็อยากจะหยิบกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเกมนี้เป็นยังไง Turok เรามาเริ่มที่ New Game กันเลยดีกว่า เข้ามาก็จะมีระดับความยากง่าย เราเอา normal ก่อนแล้วกัน เย็ดเข้าสู่หน้าโหลดนะฮะ
Okay, rookie. Time to get your feet wet. Remember, there are no innocents here. No prisoners, no witnesses.
โอเค ก็เริ่มเข้าสู่ตัวเกมแล้วนะครับผม ก็ในเกมนี้เราก็ได้รับบทบาทเป็นนักรบรับจ้างฝีมือดีคนหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าเราจะได้รับภารกิจหนึ่ง
Oh, man. Morning. I think I slept
เหมือนจะเป็นการหลับ
I'm dying for some pancakes, man.
นี่น่าจะเป็นเครื่องแช่แข็งอะ ฮะ
That's all I'm dreaming
น่าจะเป็นการเดินทางที่แสนยาวนาน
Check it out.
<laughs> เฮ้ย มันมองเราว่ะ
Hey, who's he?
ทำไมมันมองเราเหมือนคนแปลกหน้า
Somebody get a bucket and mop. We got a new cleaner on board.
ก็สังเกตนะฮะเกมนี้มันจะไม่มีซับไตเติลฮะ ใช่ครับ ถูกต้องมันไม่มีซับไตเติล <laughs> ผมพยายามหาแล้ว คือเกมสมัยก่อนนะฮะ มีหลายเกมมากแล้วที่เป็นลักษณะนี้นะ
Hey, who's the new guy?
จะมีแต่บทพูดแต่ไม่มีซับไตเติลนะครับผม มันขำมันใส่จะขำทรงผมกูปะ
Hey,
วะ
your name's Turok, right? I know all about you.
Officer on deck. All right, ladies. We've only got 30 minutes till we touch down, so I'm only going to say this once.
ถ้าใครเคยเล่นเกม Turok มาก่อนฮะ มันจะมีหลาย
Our target is Roland Kane,
ภาคมากเลยนะ รู้สึกว่า ตัวเอกเนี่ยมันจะมี
leader of the legendary Wolf Pack.
เชื้อสายของอินเดียแดงนะครับผม
3 years ago, Kane went AWOL.
ในภาคนี้ก็เหมือนกันนะฮะคิดว่า
No one's seen or heard from him since. We've tracked him down to the colony on the planet below.
แล้วก็นี่น่าจะเป็นภารกิจของเรา ให้ออกตามหาผู้ชายคนที่อยู่
Now, what they're doing there is not our concern.
ในจอมอนิเตอร์ครับผม
Our mission is simple. Find Kane and bring him back to Earth, period.
All right. Now I want you to meet Turok.
Turok?
ไม่ขำชื่อกู อะ
Turok's here to help us track Kane down. He's a former member of Wolfpack.
ชื่อกูไม่น่าขำตรงไหนวะฮะ
Yeah, before he screwed him over.
Slade, can it?
He can't be trusted.
All right, meeting's over.
รู้สึก ไอ้พวกนี้มันจะ
Let's get ready to roll.
ไม่ค่อยชอบหน้าเรานะครับผม
Let's get down there, huh?
ก็อย่างว่าเรามันเป็นแบบพวกอินเดียแดงนะฮะไอ้พวกนี้เป็นพวกคนขาวเป็นพวกแบบ
Turok, you and me.
โอเค เริ่มเกมนะฮะ
Hey, new guy. Over here.
ไป
Let's go.
แต่ผมมีความรู้สึกว่า
Follow me to the armory.
เมาส์จะช้าไปนิดนึงนะ เดี๋ยวผมขอปรับเมาส์นิดนึง เอาเป็นกลางๆแล้วกัน ไม่ กลางๆจะเอากลางๆ
Guy's a friggin' legend.
โอ้โห เร็วก็เร็วเกินอีก
That's a friggin' mission.
อันนี้คือความไม่สมดุลของเกมนี้เลยนะฮะ ไม่ <laughs> เป็นไร
You want to follow me up this ladder?
ตามพี่ดำไป กด E นะฮะชวบ
What I heard. Not sure what he said.
เกมนี้จะเป็นเกมแรกๆกันนะฮะในตอนนั้นนะที่มีระบบเขาเรียก monitor blur นะฮะ นี่ไง เวลาหันหน้ามันจะเบลอๆฮะ
Okay,
เท่าที่ผมรู้จักกันนะรู้สึกจะเป็นเกมแรกๆเลยนะ
head to the side.
ก็หลังๆมาจะมีนิยมใช้ในเกมแบบพวกที่กราฟิกสูงๆนะ พวกไคตรง Crysis นะ พวก monitor blur ฮะ โอ้ อาวุธ
Cole wants me to walk you through some of the gear we'll be using once we get planetside. Ever used one of these?
มีการแจกจ่ายอาวุธแล้วฮะ
Once or twice.
เจ้า เฮ้ย รู้สึก เฮ้ย ชิบหายแล้ว เราถูกโจมตี มีคนยิงจรวดขึ้นมาจากบนดวงดาวฮะ โจมตียานของเรา เฮ้ย เราต้องทำไงเนี่ย ไปที่ยานกู้ภัย หรือเปล่า โอ้โห โอ้โห มึงรอดไหมเนี่ย เงียบ โหลด <laughs> โอ้โห โหลดนานเหมือนกันนะ <laughs> ทำไปเล่นไป นี่ขนาดเกมสมัยก่อนนะฮะ เกมนี้ตอนที่ผมซื้อมา มันจะมี CD ประมาณ 6 แผ่นฮะ เท่าที่ผมจำได้นะ แต่นี่ผมได้ทำการ Copy ลง PC ไปแล้ว
Gentlemen, welcome.
เพราะว่า CD มัน
I know you thought you were being transferred to another military prison, but there's been a change of plans.
พังไปหมดแล้วฮะ มันนาน มากเลย โอ้ย ไอ้นี่มันเหมือนกับ
You are now under my command. The Army sees you as a bunch of violent reprobates with no future. But I see men who, with the right guidance, could become the best fighting machines the military's ever produced.
มันเหมือนเป็นครูฝึกเราปะวะไอ้คนเนี้ย คน ที่เราออกตามล่านะ ฮะ
And that is exactly what I need for Wolfpack.
And what are we, your dogs?
ดูจากการแต่งตัวนี่เราน่าจะเป็นนักโทษนะฮะ
You, step forward.
น่าจะเป็นนักโทษแล้วก็ได้รับการฝึกให้เป็น นักฆ่าอะไรประมาณนี้หรือ
You're Native American, aren't you?
เปล่า
You're a genius.
ผมก็เดาไปเรื่อยนะฮะ มันไม่มีซับไตเติลแล้วฟังก็ไม่
You're either Cherokee or Kiowa.
ค่อยออกด้วย
I'm guessing Kiowa.
<laughs>
And you're lucky I'm in these cuffs, old man.
นี่กวนตีนเขาด้วยนะครับผม ตบ เป๊กกูหลบทันเว้ยเงิบ เล่นกับใครไม่เล่นเว้ย
Get up. Get up! Wake up! We gotta go!
ไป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  เราต้องออกจากที่นี่ โอ้โหนี่ภาพขนาดสมัยก่อนนะเนี่ย บอกไว้เลยฮะเกมนี้แบบกราฟิกสุดตีนมากสมัยก่อนนะการ์ดจอผมนี่เล่นแบบแทบไม่ได้เลย แต่ว่าเรื่องการหันซ้ายหันขวานี่ต้อง ไม่ไหวจริงๆว่ะเฮ้ยไปทางไหนมองไม่เห็น
This way!
แล้วก็เป็นปัญหาของเกมนี้ให้เรื่องมอนิเตอร์เบลอนะฮะ เนี่ยมันจะทำให้เรามองทางไม่รู้เรื่องอ่ะเรื่องของเรื่องเกมนี้เป็นข้อ เสียอย่างหนึ่งเลย
The route's blocked. Down here's our only option. Follow me!
คือมันเป็น เกมแรกๆเลยที่มีระบบมอนิเตอร์เบลอฮะแล้วมัน จะทำไม่ค่อยดีอ่ะว่างั้นเถอะ
We should be able to get out over here. Come on!
การเคลื่อนไหวการมองซ้ายมองขวามันยังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยไปทางไหนเนี่ยมองไม่เห็นเอาทางนู้นทางนู้น ทางไหนอ่ะทางนี้เปล่า กดอะไรวะกด C กูจะตายแล้วนะเนี่ย
Need some help over here.
ยังไงกดโอ้ ไอ้ห่าเอ้ยระเบิด ยังไม่ทันออกจากยานได้แล้วมันจะตายหาละ
Gone! Nothing we can do.
ช่วยกันช่วยกัน กดอะไรกดแท็บกด G ยิงรัวๆ โอ้
Keep going!
ไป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  เราต้องออกจากที่นี่
Go, go, go!
ยังไงเราจะขึ้นยังไงล่ะโกโก้อ่ะเออ ไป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 อ้าวชิบหายเพื่อนกู รอดไหมเนี่ย
You okay?
I'll live.
โอเค
Come on, let's go look for the rest of the ship. Maybe some of the others are still alive. We've got to work together from now on.
Checkpoint
Stick with me and we'll make it through this.
เนี่ยปะ โอ้โห ภาพสุดตีนมากครับสมัยก่อนนะนี่เกมเก่านะเก่ามากๆเลยนะฮะ แล้วเราไม่มีอาวุธเลยเหรอเนี่ย ดูต้นยุงต้นหญ้าเลย โอ้โหมี frame rate ตกนิดๆนะฮะทำไปเล่นไปโอ้โห
Holy shit! That was a dinosaur!
เฮ้ยตัวอะไรอะ มีตัวอะไรวิ่งตะคุ่มตะคุ่มอยู่ในพงหญ้าฮะ เฮ้ยแล้วอาวุธอะเฮ้ยมึงขอปืนกูบ้างดิ อะไรเหรอ อะไรอะเพื่อน ตามเข้าไปนะฮะ โอ้นี่มันเป็นโลกล้านปีนี่หว่า Jurassic Park คือบนดวงดาวแห่งนี้มันจะเป็นแบบดวงดาวโอ้โห เฮ้ย บนดวงดาวแห่งนี้มันจะมีพวกไดโนเสาร์อาศัยอยู่นะครับผมก็ไม่แน่ใจว่า มัน
What is this place?
มาจากไหนนะมันมาจากการทดลองของมนุษย์หรือว่ามันอยู่ที่นี่มาก่อนแล้วผม
There, see that smoke?
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
I bet that's where the rest of the ship came down. That's where we want to go.
มันเหมือนกับที่โลกเราเมื่อหลายล้านปีเลยฮะ บนดาวแห่งนี้
Whiskey Company, come in. Anyone out there? Damn it. Still no answer.
ไปตามเข้าไป ครับ
Whiskey Company, come in. Whiskey Company. Cole. Lewis.
โหภาพสวยมากนะ
Logan?
นี่เกมเก่านะ ฮะเกมเก่านะผมย้ำนะไม่ใช่เกมสมัยใหม่นะครับผม
Anybody out there?
เฮ้ยมันเดินไปไหนอะ อ๋อนู่นนู่นนู่น เฮ้ย
Hey, I think I got some.
อะไร เอาเฮียเพื่อนกูโดนลากไปแดกแล้ว เฮ้ย แล้วทำไงเนี่ยอาวุธมีดเมิดไม่มี ปืนก็ไม่มี หายแล้ว โอ้โหนั่นไง โอ้โหมันกินซากสัตว์วะเฮ้ย ชิบมันในพงหญ้านี้จะมีพวกมันอยู่ป่าวะเนี่ย ชึบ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  checkpoint กูเห็นปืนแล้ว นะครับวิ่งไปเอาปืนกัน ไหนวะอ๋อนี่เหรอ เฮ้ย กดอะไรอ่ะ เอาสิ เอาเหรอ เฮียแล้ว เอารถที่ไหนมาวิ่งบนดวงดาวแห่งนี้เนี่ย <laughs> เป็นเสียงรถนะเอ้า ไม่มีกดเก็บเสียงด้วยวะ ผมมองไม่เห็นพวกมันน่ะ ต้นหญ้ามันเยอะมาก หา เกมแนวไดโนเสาร์นี่ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม โคตรเกลียดเลย อยู่ไหน มันอยู่ในพงหญ้ากันผมมองไม่เห็นมันนะฮะหนีก่อนเลย หายแล้วไง เอาเมื่อกี้ผมกดใส่นี่ยังไงวะเนี่ย ไอ้ที่เก็บเสียงอะ ชิบหาย frame rate มีตกด้วยอะ โอ้ยมีมีดมีมีด เรื่องแค่นี้ไม่ต้องสอนก็หรอกใช้เป็น ได้มีดนะฮะได้มีดแล้วก็มีปืน เฮ้ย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  มึงยิงเพื่อนเราเว้ย ไว้ไม่ได้ ยังไงเราจะสามารถเก็บกระสุนได้ไหมเนี่ย ตรงนี้อันตรายมากครับเพราะว่าพวกต้นหญ้ามันเยอะมากเลย กระโดดเฮ้ย
Who's there?
เรียบร้อยครับผม อะไรอ่ะเมื่อกี้ โหนี่เพื่อนเราทั้งนั้นเลยนี่หว่า เราต้องไปทางไหนวะเนี่ยนี่ป่ะนี่ป่ะอ๋อนี่มีทางขึ้นทางขึ้น ปึ๊บ ลงไปข้างใน เออเหอะ ข้างล่างไม่มีแต่กระดูกดูเด็กูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย มันไม่น่าเข้าเลย Checkpoint เอ้ย
Oh,
โอ้ย
you.
ตกใจเพื่อนเราเองฮะ
Guessing they're Kane's men, coming to make sure we're all dead. Surprise!
<laughs>
Let's go get these guys.
เห็นแล้วกระสุนปืนนี่มันเก็บยังไงวะในเกมเนี้ย
Let's go.
โอเคโอเคตามอยู่ตามอยู่
Did you hear that?
มีอะไรวะ เฮ้ย คน
Looks like they sent a welcoming party.
โอเคโอเค เรียบร้อย เคลียร์
Remind me not to get on your bad side, Turok.
ตายแบบไม่ทันรู้ตัวกันเลยครับพวกนี้
Try not to get too far apart.
อ๋อกระสุนนี่คือเราวิ่งชนมันก็เก็บให้เลยฮะ เสียงอะไรเสียงอะไร เสียงอะไรวะ
Chopper moving in.
เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์ โอ้เพียบ โอ้ ไม่มีรถถังด้วยเฮียแล้ว
Up on the ridge.
รถถังนี่พวกไหนเนี่ยไม่ใช่พวกเราแน่ โอ้ มันมาเต็มเลยอือหือ
Something behind the tree.
ชิบหายแล้วทีเล็ก ทีเล็กมาแจม แสด แดก ช่วยทีเล็ก <laughs> โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนระวัง มันเห็นแล้วปะวะ ยิงแม่งเลย มันไม่เห็นเราว่ะ โอเค โอ้บนดวงดาวแห่งนี้มันไม่ปลอดภัยแล้วฮะ
I can't believe what I just saw.
<laughs>
Don't think this changes anything. We may be stuck together, but that doesn't mean I have to like it.
โอ้พระจันทร์ดวงใหญ่มาก ไปครับลุยกันต่อ
Come on, we have to find the main crash site.
เพื่อนระวังเดี๋ยวเรานำหน้าเอง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหมันทำแบบกราฟิกพวกต้นไม้พวกป่าอะไรนี่ทำได้สวยมากเลยนะสำหรับเกมสมัยก่อนน่ะดูเด็ คือในเทคโนโลยีสมัยนั้นมันอาจจะทำไม่ได้มากนะครับอาจจะไม่ละเอียดเท่าสู้กับตอนนี้ไม่ได้นะแต่ผมว่าทีมที่เขาสร้างเกมนี้ผมว่า เขาระดับสุดยอดจริงๆคือเอาสิ่งที่มีอยู่นะตอนนั้นนะมาทำให้แบบเกิดความสุดยอดแบบเขาเรียกว่าเกิด
Something on that ledge.
ใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในตอนนั้นได้อย่างสูงสุดจริงๆอ่ะพูดเอาง่ายๆอย่างนี้เลย <laughs> ถ้าสังเกตนะ
Which way now, smart guy?
texture อะไร มันไม่ได้ละเอียดเลยนะเนี่ยเราเข้าไปมองใกล้ๆก้อนหินนะแต่ว่า คือเขาทำมาโดยรวมอ่ะ ทุกอย่างมารวมกันแล้วมันสุดยอดจริงๆ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะเฮลิคอปเตอร์ มันตกเว้ย
I'm gonna go check out that wreckage.
แล้วมีไดโนเสาร์แดกอยู่ มา อะไร อะไร เอ้ย โอ้ โอ้ยเชี่ยใครมากัดตูดกู แม่งเอ้ย โอ้โหแม่งมีเจอมีดเลยนะจะ นี่จับปาดคอแม่งเลยรู้จักเปล่า ข้าคือนักฆ่าชั้นประการนะเว้ย กดยังไงวะเมื่อกี้กด มาเท่ อยู่ไหน มองซ้ายมองขวาดีครับเกมนี้ อึ๊บไอ้ห่ามึงอย่าเพิ่งยิงแต่กูจะปาดคออึ๊บเอาปาดตืด ไม่ปาดคอไดโนเสาร์ก็เป็นปาดคอไก่เลยฮะ เอ้ย เอ้ย นี่ปาดคอทิ้งนะไอ้ตัวเล็ก
I don't like the sound of that.
เป็นไงล่ะ
Let's check out that chopper.
เช็ค เครื่องบินนะฮะ
Hey, over here. Check this out. Looks like Kane's buddies had an accident.
อะไร อะไร
That's too bad.